ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม
สนับสนุนโดยกาโน่กล่องสีเหลืองตรามือรับเหรียญทอง
ธรรมนำบุญเช้านี้เรามีภาพกิจกรรมงานบุญต่างๆที่น่าสนใจนำมาฝากคุณผู้ชม เราไปติดตามชมพร้อมกันเลยค่ะ
คุณผู้ชมครับ สัปดาห์นี้เราจะพาคุณผู้ชมไปกันที่ วัดดอนใหญ่ คลองแปด อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานีครับ ซึ่งวัดดอนใหญ่แห่งนี้กำลังจะมีงานบุญ กิจกรรมแห่งความจงรักภักดี เนื่องในวันพ่อแห่งชาติ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่กำลังจะมาถึงนี้ อีกทั้งวัดดอนใหญ่แห่งนี้ ยังมีเรื่องราวอะไรที่พลาดไม่ได้ เราลองมาติดตามชมกันเลยครับ
ขอเจริญสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคล สมบูรณ์มนูญผล จงบังเกิดมี แด่ท่านผู้ชมผู้ฟังอยู่ในขณะนี้ วัดดอนใหญ่ คลองแปด อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี จักได้ขอเชิญเจริญศรัทธาท่านสาธุชนญาติโยมทั้งหลาย ได้เดินทางมาไหว้พระศักดิ์สิทธิ์สามดี ดีที่หนึ่ง หลวงพ่อปู่ดอนใหญ่ดี ดีที่สองคือ หลวงพ่อดำสำริดผลดี ดีที่สามคือหลวงพ่อใจดี มาสร้างบุญกันโดยเฉพาะ การสร้างอุโบสถ เงินในปทุมทอง ของวัดดอนใหญ่ ซึ่งเรา ได้เห็นอยู่ในขณะนี้ กำลังดำเนินการก่อสร้างอยู่ แต่ว่ายังไม่แล้วเสร็จ ก็จะต้องอาศัยจตุปัจจัย เพื่อสมทบทุน สร้างอุโบสถนี้ ให้ควบคู่อยู่กับจังหวัดปทุมธานี เพราะเนื่องจากว่า อุโบสถหลังนี้เป็นจตุรมุข นั่นก็คือมีทั้งสี่ทิศ ว่าพุทธบริษัททั้งหลาย จะเดินทางมาในทิศทั้งสี่ เพื่อจะได้เดินทางมาร่วมด้วยช่วยกันสร้างโบสถ์ และก็เพื่อที่จะได้สดับตับฟังหลักธรรมคำสอน และจะนำไปประพฤติปฏิบัติ แล้วก็ส่วนต่อไป โครงการ ของทางวัด เนื่องในวันที่ ห้า ธันวาคมนี้ เป็นวันพ่อแห่งชาติหรือเป็นวันชาติ ทางวัดนี้จึงได้จัดให้มี การบรรพชา อุปสมบทหมู่ เพื่อ น้อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่ล้นเกล้า รัชกาลที่เก้า กำหนดการก็คือ วันที่ สี่ ธันวา จะเป็นวันบรรพชาอุปสมบทเริ่มต้นตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาเป็นต้นไป นั่นก็ ท่านผู้ใดใครที่ จะได้เข้ามาบรรพชาอุปสมบท ก็แจ้งความประสงค์จำนงหมาย ในการขอรับ ใบสมัคร ตั้งแต่บัดนี้ ถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั้นก็จึงประชาสัมพันธ์ มายังท่านทั้งหลาย ให้ได้รับรู้รับทราบ ก็ขอ อ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัย มีคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ และอำนาจความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อโปดอนใหญ่ดีหลวงพ่อดำสำริดผลดีหลวงพ่อใจดีวีรกษัตริย์ไทยทุกๆพระองค์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สิงสถิตทั่วโขดเขินเนินสิงขรอีกมหาสมุทรสุดล่าพนาดรยอยกยงกรประทานพรให้ท่านผู้ชมทั้งหลายผู้ฟังทั้งหลายจงเป็นผู้ปราศจากอยู่ร้อนนอนทุกข์มีความสุขสมหวังดังประสงค์พรนันใดประเสริฐเลิศจำนงบังเกิดตรงตรงกายสมหมายปองแม้ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้ได้อย่าช้านักสิ่งใดรักก็ให้สุขสมอารมณ์หมายปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดอันไม่เหนือวิสัยที่จะส่งผลดลบันดาลประทานพรได้แล้วไซขอความปรารถนานั้นๆจงสำเร็จจงสำเร็จสมความมุ่งมา่ปรารถนาของเราทั้งหลายจงทุกประการขอเจริญพร